ครับผมคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอตัว Samsung A10s กันนะครับ ปรับแสงลงหน่อย ประมาณนี้นะครับ A10s เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยครับ อุปกรณ์ก็จะมีจอภาพนะครับที่เป็นจอชุด แล้วก็เซตไขควงนะครับ ส่วนมากเราซื้อจอภาพมาเขาจะแถมเซตนี้มาให้นะครับ เป็นเซตกาวแล้วก็เซตไขควงนะครับ ตามอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้จอหาซื้อได้ทั่วไปนะครับหรือร้านค้าใกล้บ้าน เราก็ซื้อจอตรงรุ่นมาเลยนะครับ เป็น Samsung ตรงรุ่นมาเลย โอเคครับ เป็นจอชุดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม อันดับแรกเราก็ต้องถอดถาดซิมออกมาก่อน แล้วก็แกะฝาหลังนะครับ อุปกรณ์แกะจะใช้ตัวที่เขาแถมมาให้ก็ได้นะครับ เป็นเซตนี้เซตพลาสติกก็แกะได้เหมือนกัน ใช้เล็บก็ได้นะครับ ของผมจะเริ่มจากร่องนี้ เด็กงัดเข้าไปนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ แล้วก็บิดนะครับผม แล้วก็แกะได้เลยครับ ตอนนี้ body งอมาด้วยนะครับ ตัวเครื่องงอมา ตัวเคส ข้างล่างแน่นๆ ขึ้นละใช้เล็บไล่กรีดเลยก็ได้นะครับ แต่นี้ไม่มีเล็บแล้วนะครับ เล็บหมด ชึบ โอเค พอออกมาแล้วปุ๊บอย่าเพิ่งกระชากนะครับ มันจะมีสแกนนิ้วอยู่ เราก็ปลดสแกนนิ้วออกมาก่อน แล้วก็ขันน็อตครับ ตัวนี้ต้องเอาแบตขึ้นด้วยนะครับ A10s น็อต3ตัวนะครับ โอเค ปลดขั้วแบตออกครับ ต่อมาต้องหาอะไรมาลองหน่อยนะครับถ้าจะงัดแบต ประมาณนี้ แล้วก็งัดได้เลยครับ เพื่อว่าอะไรถึงต้องเอาปกใส่รองถ้าไม่ลองเดี๋ยวไอ้แหลมๆเรามันจะไปขูดแบตนะครับทะลุ เขาก็ไม่ทำที่ดึงมาให้เหมือนกับ oppo vivo นะครับตัวนี้ ต้องค่อยๆนั่งไล่เก็บไป พอให้มือดึงได้นะครับ มาละ จริงๆไม่ควรใช้เหล็กนะอันนี้แต่ถ้าใช้พลาสติกนะพลาสติกหักนะครับผมลองหลายอันละ ยังไงก็ต้องเหล็กนะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ถ้าจะใช้พลาสติก ต้องเป็นพลาสติกที่ใหญ่และแข็งและเหนียว นี่ครับอย่างเช่นตัวพวกนี้ถ้าจะใช้ ถ้าเป็นพลาสติกนะครับ ใช้ได้พลาสติก พลาสติกไม่ขึ้นเลยนะครับ แค่นี้มือเราก็ดึงได้แล้วนะครับเอาพอมือเราดึงได้ใช้หาอะไรงัดพอเรามือเราดึงได้ก็ ดึงขึ้นมานะครับ แบตมันจะไม่เป็นรอยนะครับถ้าเราเอากระดาษอันนี้ลองกระดาษใส่รองนะครับ ทีนี้ต่อมา เป็นขั้นตอนการเราต้องเทสจอก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เทสทีเดียวก็ได้ครับ เอาจอเก่าออกเลย ยังไงก็ต้องได้เอาออกนะครับตัวนี้ โอเคครับ เรามาเอาจอเก่าออกกัน ผมจะใช้เทปนะครับในการดึงติดไว้ เพื่อไม่ให้เศษกระจกมันกระจาย ถ้าท่านผู้ชมจะเอาออกก็ใช้ปลายคัตเตอร์งัดออกได้เลยนะครับ อันนี้ผมติดไว้เฉยๆ เพราะว่าไม่ให้กระจกมันกระจายนะครับ ให้มันเป็นก้อนเดียวกัน มันจะได้ไม่เลอะโต๊ะ นี่ครับ ต่อมาสามารถงัดขึ้นได้เลยครับ เอามุมที่เราถนัดที่สุดนะครับ แต่ละเครื่องมามันจะมีมุมที่ไม่เหมือนกัน จะใช้เป็นมุมนี้ ต้องเอาเข้าไปให้ได้ชั้นที่2ของจอให้มากที่สุด โอเค ขึ้นมาแล้ว ปกใสนะครับ ไล่กรีดต่อ นี่ครับ มาแล้ว มาเป็นก้อนนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนการทำความสะอาด เอาคราบกาวออกนะครับ ต่างๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขูดกาวออกก่อนนะครับ ตัวนี้ แทบไม่ต้องขูดเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม ออกหมดแล้ว เพราะกาวเดิมจากโรงงานมันจะทำความสะอาดง่ายนะครับ เราก็ไล่เก็บกาวอีกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้เราจะติดกาวทับเข้าไป โอเคครับ หลังจากเราขูดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดนี้ปุ๊บได้ประมาณนี้ กาวเดิมมันจะทำความสะอาดง่ายนะครับ ต่อมาอย่าลืมเทสก่อนนะ อย่าเพิ่งติดกาวนะครับ เอาจอใหม่ที่เราซื้อมาใส่แพรเข้าไปนะครับ เทสก่อนเลย เทสว่ามันทัชสกรีนได้ทุกจุดไหมนะครับ ปรับแสงได้อะไรประมาณนี้ไหมนะครับ ใส่แพรจอเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ใส่แบบเข้าไปเลยครับ เปิดเครื่องครับ โอเค ต้องเทสก่อนทุกครั้งนะครับ โอเคครับ มาแล้ว ปรับแสงก่อนเลยครับ ขั้นแรกที่เราจะเทส โอเค ปรับแสงได้นะครับ ผ่านจอตัวนี้ ต่อมาเทสลากแอปนะครับ ลากแอปไปทุกจุดของจอเลย แตะแช่ไปที่แอปใดแอปหนึ่งนะครับ วนลองดู วนลูป มันจะฝืดหน่อยเพราะว่าในจอมีฟิล์ม แต่โดยรวมมันต้องทัชไปได้ทุกจุดนะครับ นี่โอเค เป็นอันใช้ได้นะครับ ลองกดโทรดู กดเลขนะครับ ผมกด ดอกจันสี่เหลี่ยม โอเคครับ ผ่าน ผ่านนะครับ จอตัวนี้ใช้ได้ เราก็ปิดเครื่องลงเลยนะครับ หรือจะถอดขั้วแบตออกเลยก็ได้ ถอดเร็วนะครับ ถ้าจะใครจะถอดขั้วแบต ต่อมาเราก็ใส่กาวจริงเลยนะครับ ถ้าของใครมีวอยประกันสีฟ้าหรือว่าวอยอะไรแกะอยู่นะครับ หลังเทสจอว่าจอทัชได้ทุกจุดหรือว่าปรับแสงปรับอะไรได้แล้วก็สามารถแกะออกได้เลยนะครับ เพราะว่าติดกาวลงไปยังไงประกันก็ขาดอยู่แล้วนะครับ ประกันจอ โอเค ต่อมาอย่าลืมไปเอาอันนี้มาใส่ด้วยนะครับ ตัวกรองฝุ่นลำโพงตัวนี้ มันจะติดอยู่กับจอเก่านะครับ ที่เราออกไป จะอยู่ข้างบนหัวตัวนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปให้ได้ในลักษณะนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ที่จอเก่าเรา ตรงนี้นะครับ ข้างบนหัวกล้อง ทากาวได้เลยครับ กาวที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ T7000 นะครับ เป็นกาวสีดำ ใครจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ กาว แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ผมจะเอา T7000 ทากาวได้เลยครับ อันนี้ ช่วงนี้จะไม่ต้องใส่กาวนะครับ ช่วงเซ็นเซอร์นะครับ 2 เส้นตรงนี้ไม่ต้องใส่กาว 2 จุด อย่าเอาอะไรไปถมนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนโทรเข้าโทรออกตรงนี้ ผมก็จะไม่ใส่ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ตัว U ผมวงไว้ อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับ โอเค ประมาณนี้ หยิบเลยครับ ใส่เยอะไม่เป็นไรนะครับจอที่เขาอัดมามันแน่นนะครับ แต่ก็ต้องไม่ต้องเยอะเกินนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้าจอ เพราะผมลองมาหลายเครื่องแล้วไม่เข้าง่ายๆนะครับ ยกเว้นว่ามันจะล้นแบบล้นลงไปอันนี้นะครับ โอเคบีบให้มันทั่วๆมันจะได้ติดแน่นๆนะครับ อันนี้จุดนี้เยอะไปหน่อยเดี๋ยวเราปาดออกได้นะครับถ้าจุดไหนมันตก ใส่เพียงแค่นี้พอ โอเค ปิดฝาครับ ปาดกาวออกหน่อย ส่วนไหนมันเยอะเราก็เอาไม้มาปาดออกนะครับไม้ติ้มก็ได้ โอเค ต่อมา เอาจอใหม่ที่เราเทสผ่านแล้วใส่เข้าไปใส่แพรเข้าไปก่อนนะครับ ฟึบใส่แพรเข้าไปก่อน อย่างนี้ ลูบครับ ลูบกาวที่มันเกินออกมาตามขอบทิ้งได้เลยนะครับตรงนี้ โอเคครับหลังจากเราลูบกาวทิ้งนะครับประกอบได้เลยครับจังหวะนี้ หาอะไรมาลองจอไว้หน่อย กดแน่นๆหน่อยนะครับใส่แพรจอเข้าไปนะครับกล้องเห็นไหมฟึบโฟกัสหน่อย ใส่แพรจอเข้าไปนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ใส่แบตนะครับ จัดทรงมันหน่อย ใส่ข้อแบตเข้าไปครับไม่ยากนะครับง่าย A10 A11 ง่าย ขันน็อต3ตัวครับผม น็อตก็น้อยด้วยนะครับเปลี่ยนก็ง่ายจะยากขั้นตอนเดียวคือแกะแบต ทีนี้หลังจากเราขันน็อตตัวนี้เสร็จใส่แพรสแกนนิ้ว ประกบฝาหลังแล้วก็ไปเอายางมารัดนะครับหรือใครจะใช้เทปดึงช่วยก็ได้ แต่ผมจะขอใช้เทปหน่อยเพราะเครื่องนี้มันเบี้ยวมา งอมาเลยแหละนะครับอันนี้ดัดให้เขาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ โอเค ประมาณนี้นะครับใส่แพรสแกนนิ้วเข้าไปให้ได้ในลักษณะนี้ ประกบเข้าไปเลยครับ เอายางมารัดได้เลยนะครับ เปิดเครื่องเลย ติดปกตินะครับ สามารถใช้ยางรัดได้เลยนะครับ ยางรัดแกงธรรมดานี่แหละนะครับ รัดเลยเลย ใครจะใช้เทปแบบนี้ก็ได้ ดึงไว้หน่อย เครื่องนี้ต้องดึงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเบี้ยวมา ดึงแรงไปหน่อยครับ โอเค เราก็รัดยางรัดเทปทิ้งไว้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาแกะยางแกะเทปออก แล้วก็ ส่งงานเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ หลังจากรัดยางเสร็จ ลองไปใช้กันดูนะครับ เปลี่ยนไม่ยาก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนประมาณ 20 นาทีเอง หมายถึงตอนนี้ละ โอเค เอายางนะครับ มารัดซ้ำอีกรอบหน่อย สัก 4-5 เส้น สองทบพอ โอเคครับผม ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับผม